การจัดทัพลงทุนให้สอดคล้องกับระยะเวลาที่เราต้องการจะลงทุนและความเสี่ยงที่เราจะรับได้
ครับ
ก็จะทำให้โอกาสแห่งชัยชนะและความสามารถในการอยู่อย่างต่อเนื่องนั้นเพิ่มขึ้น
ครับ
ถามว่ามีใครบ้างที่ขี่จักรยานเป็นโดยไม่ได้ล้มเลยไม่ได้เจ็บเลยเป็นไปไม่ได้จริงไหมครับ
อืม
เมื่อเราขาดทุนบ้างแล้วเราเรียนรู้ว่าอ้อทำไมมันถึงขาดทุนแล้วเราลงทุนต่ออันนี้แหละครับจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดผลได้อย่างดีกองหน้าซึ่งเป็นกองที่สร้างความมั่งคั่ง
ครับ ครับ อ่า
กองหลัง รักษาเงินต้นให้สภาพคล่องกองกลางให้กระแสเงินสดและกระจายความเสี่ยง ผมผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมาเนี่ยครับเราก็อยากจะให้ในที่สุดแล้วเราวางใจได้ว่าเขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างดีนะครับอ่านหนังสือกับลูกอย่างที่ผมชวนให้เขา
อืม
present แล้วเราทำให้มันเป็นลักษณะของ stage แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องของปริมาณของเงินหรอก
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพของเวลามากกว่า
ครับ
ที่จะสื่อสารถึงความรักที่แท้จริง